ไม่ให้เว้าบ่เว้า
ขอเสียงคนหลอยผัวมาเที่ยวนี่จ้า
นี่ละหนาห้านนี่ละแมนเบิดเนี่ย
หน้าเวทีก็หลายอยู่แต่ว่าซุ่มเฝ้าเอาข้างมาเกยหน้าเวทีในที่มันเป็นไห้แมนบอ
บอยศิริชัยขี่เอาผาดคนมาเบิ่งหมอลำขี่รถสามล้อ
โอ้ยซึเอื้อยครับ
มาแต่สารคาม
เออมาแต่ใสก็บ่เป็นหยังดอกป้าเจ้ามาหากินไก่แท้สารคามมาอุดรนี่ไกลเติบอยู่เด้ฮะ
พี่อยู่บ้านศรีสุขอำเภอโกสุมพิสัย
สารคามบ้านเดียวกัน คนสารคามในบนบ่ยากดอกมันเบาดู
แม่มาหาบักลาเด้นี่
โอ้ยคันอีแม่เว้ามวนปานนี้เอาให้เอิ้นเอื้อยซะเอื้อยครับ
จ๋า
มาจ๋ามวนแต่
โอ้ย จ๋าปะนังปะนักขี้กระเดียม มาแม่ ถืออยู่หันในเป้าเอามาซะ เอาไว้โดนหลายเถอะอันเงินเดือน600ไปใส่เหมือนนี่คือเอาไม่คอยเศร้าบาทหนึ่ง
เหลือ20 บาท
มันใกล้สิ้นเดือนแล้วเงิน600ใกล้เบิด
เงินเดือนบ่ทันได้ออกโอ้ย
ให้แม่ถ่ายรูปน้ำแม่
พวกน่ะป้าดผู้เฒ่าบ้านนี้มาเป็นไห้แท้พี่น้อง เจ้าเอายี่ห้อหยังมาให้บอยเนี่ย ยี่ห้อหยัง
เอ้าหง
หงหมดโอ้ยขอบคุณหลายๆ แม่จ๋าเอาแต่เงินได้บอเอาแต่เงินบ่ได้ว่าสั่นเอากันเจ้าเสียงคอยกินนี่ลีเจ้าโจกแบ่ง500มาซะมาถามแน่เอื้อยเอื้อยมาแตะบ้านใด
บ้านคนเล้า
บ้านพ้นแล้วอำเภอหยัง
อำเภอเพ็ญ
พี่น้องอำเภอเพชร
อำเภอเพ็ญกะหลายคักนอตัวผัวว่าจังใดจังใดมามื้อนี้ตัวผัวว่าจังใดจังใดมามื้อนี้
มาเบิ่งหมอลำ จ้ะ
ตัวผัวว่ามาเฮ็ดบุญนั่นแล้ว
จะว่าไปทำบุญกับวัดไปบู จบ <laughs> แม่ เอาให้อีแม่เป็กซะเอา อีแม่เป็กซะบักลากินบ่ได้ในช่วงนี้สุขภาพบ่ค่อยแข็งแรง เดี๋ยวมันสินอนน้ำเมียบ่ได้
คันถือกินเหล้าเนี่ยเมียเพิ่นบ่เห็นนอนนำได้แม่
แม่นถือกินเหล้าเมียข่อยบ่ให้นอนนำบ่แม่นหยังที่คันข่อยกินเหล้ามื้อใดข่อยค่อยบ่แข็ง ขอเสียงผู้สาวอำเภอบ้านผือหน่อยจ้า ผู้สาวจังได๋บ่แม่นได้เงินเดือนผู้สูงอายุเหมือนแล้วติเนี่ย ผู้สาวคอยไปใส่เหมิด เขามาบ่ได้วัยรุ่นเขาเที่ยวเด็กมื้อนี้ผู้สูงอายุคล้องพื้นที่เลยมื้อนี้
วัยรุ่นเขามา
อันละคนไปโพสต์เฟซบุ๊กแล้วว่าเขางานบ่ได้ว่าซั่นคนหลายหลายแล้วมีแต่ผู้เฒ่าวะนะ เฒ่าก็บ่เป็นหยังดอกเฒ่างามอยู่เนาะเอื้อยเนาะ
จ้า
อันไหนก็แม่จ๋า
เฒ่าทุกมื้อนี่มีราคาอยู่แล้วจ้า
เอาให้หอมแก้มทีนึง
เว้าถือใจให้หอมแก้มตัวผู้เนี่ย
สาธุเด้อให้ผู้ขาอยู่ดีมีแห้งเด้อสาธุ เห็นเอื่อยแล้วหอมแก้มมึงหันให้ขึ้นพ่อยาย มวนซืนโฮแซวเว้ากันไปแน่แง่กันไปน้ำหยอกพี่หยอกน้องไอพี่น้องนี่มีรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะวันนี้นี่มีโอกาสมากราบรับใส่พี่น้องนะครับเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสได้มาซึ่งปกติแล้วนะครับบัตรของเฮานี่แต่ก่อนนี่แกนนครบันเทิงศิลป์หรือว่าระเบียบวาทศิลป์มาเป็นประจำทุกปีตั้งแต่บอยศิริชัยเป็นพระเอกหน่อยตั้งแต่เป็นกุมารจนว่าเป็นวงของตัวเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสแรกเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีโอกาสมากราบรับใส่และก็วันนี้เป็นงานใหญ่ด้วยนะครับเป็นงานมหากุศลปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาวัดทรายธงทองตำบลบ้านหนองหัวคูตำบลหนองหัวคูอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีกราบนมัสการพระอธิการไพวันถาวโร ท่านเจ้าอาวาสพร้อมทั้งคณะสงฆ์พระเถรานุเถระทุกท่านทุกรูปกราบขอบพระคุณท่านกำนันดาราวันนะครับพร้อมทั้งคณะผู้นำชุมชนท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านคณะกรรมการวัดคณะกรรมการหมู่บ้านพี่น้องเจ้าหนองหัวคู่มณีที่เมตตาแล้วก็ให้โอกาสหมอลำใจเกินร้อยได้มาสมโภชให้กับพี่น้องชาวอุดรธานีพี่น้องหนองคายพี่น้องฝั่งซ้ายได้มาร่วมบุญกุศลแล้วก็มีความสุขนำกันชมการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยครับเปิดการแสดงให้พี่น้องชมฟรีพี่น้องได้ทำบุญถือว่าทุกท่านคือเป็นเจ้าภาพร่วมกันพี่น้องปรบมือดังๆให้กับวัดทรายธงทองครับ เป็นบุญวาสนาของหมอลำใจเกินร้อยอันที่จริงแล้วก็เป็นลูกหลานเมืองอุดรธานีตั้งวงปีนี้เป็นปีที่10จากปี 2559 พี่น้องเมืองอุดรของเฮาให้การสนับสนุนและก็ให้โอกาสบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยโดยดีเมื่อโดยตลอดหมอลำพี่น้องหนองคายก็เช่นเดียวกันนะครับมื้อนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆนะครับ10 ปีของหมอลำใจเกินร้อยและปีนี้ฝากน้องสาวในเด้อประกวดมีดแกนน้องสาวลาสายสะพายมิสแกรนด์อุดรธานีสิเข่ากองใหญ่แล้วน้องคณิงศิริการพี่น้องซอยโหวตหรือมีกิจกรรมอันใดก็แล้วแต่พี่น้องสนับสนุน support น้องคณิงนั่งเอกหน่อยหมอลำใจเกินร้อยแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มาเพราะว่าเตรียมตัวนะครับเพื่อที่สิเข่ากองใหญ่สายสะพายของเมืองอุดรธานีเป็นตัวแทนของสาวอุดรของเฮานะครับจึงใดก็พี่น้องก็เป็นกำลังใจให้แน่ใส่คนสิอยู่สอดแจ้งยกมือสูงๆในจ้าบ่ให้พี่น้องเมื่อเด้อ FC น้องเพชรน้องพลอยมาหลายบอมาเมืองอุดรนี่เว้าหลายบ่ได้จะต้องพาพี่น้องมวลอย่างเดียวมื้อนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆกับการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยครับหนึ่งโชว์พิเศษสำหรับพี่น้องเมืองอุดรผู้ใดฟังเรื่องนี้แล้วขอให้สมหวังกับความรักนะคะ